ปกติไปสร้างไงจนก็จะเป็นหยังสั่ง
เออ
หัวโจกกันไหม
ตีเบิ่งเนาะ
อืม
ตีรถให้ตีรถ
สร้างลาบทา
สร้างลาบท้ารถ
โซ่
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกทุกท่านด้วยค่ะเหมือนมาตามพอรัดเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ พี่พ่อเฮากำลังกรีดยางค่ะพี่น้อง เอา เดี๋ยวเพิ่นกรีดยางแล้วซาก่อนโอปอกำลังไปตาม สวัสดีจ้
ครับ
สวัสดีครับพ่อ
า
สวัสดีครับสวัสดีครับเอา
ครับหยอดเสร็จแล้วบ่ครับพ่อ
ยอดเสร็จแล้วยอดน้ำกรดเสร็จแล้วนัดกันไว้มือนี้ปล่อยสาม
เออ โอ้ มาตามนัดเลยเหรอพ่อ
มาตามนัดเลย
โอ
โอ
ปล่อย้สามตั้ว
โอ้ยสามตัวได้สิพ่อ
ปล่อยสามสีเลย
อัน
เพิ่นมาบอกแล้ววะ
รอบแรกนี่
อืม
ฝันจังไหนก็ได้70
ฝันนี้จักรยานไหม จักรยานจอดอยู่ สีแดงยี่คือ ตีสี07เนี่ยล่ะ
07
ตัวเดียว
0770เหลือตัวเดียวบด
โต้เดียวโคโลเลย
แมนบานนี้เลขสามตัวเอาไปเลย707
เอา
โอ้
มาจังไหนพ่อ
เอาในละมาจักรยานละ
มาจากจักรยาน
ครับ
เอาทวนความฝันอีกเนี่ย
707โอ
แมน ตั้วร่องคือ
ฮะ
505
505
แมน
มาจังไหนคะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเลขหาบไหมเลขหาบไหม
แมนครับเลขหาม
อืม
ปล่อยชุดสามตัวคือนัดปล่อยมือนี้เลย
ครับ
707กับ505
ครับ
707กับ505มาฮอด
จัดเอาวะพ่อ
นั่นละอยู่หันเลยตัดเลย
ก็ได้เลขโลด
โอ
ใส่เลยบ่ให้อ้ยู่ลำไร
เด้พี่น้อง
โอ้
แม่นครับ ให้
เอา
ฟันไปเลย
บอกที่มาเลยพ่อ
เออ
77เก่าน้ำเนาะ
เอาแล้ว
มันมีเบิ่นเลยกับหาหาแมนเขาว่าเลขสิเบิ่นอยู่เด้
มันมีเบิ้ลเด้ นั่นละนั่นละมันจะจังสันเด้
เอาทวนความฝันอีกแน่ค่ะที่มาของเลขนี่พ่อตีจังไดจังค่อยได้จังสิ
อืม อืม
ตีมันเห็นสักมันเห็นแต่รถแม่มันไม่เห็นคนมันก็ตีใส่เจ็ดเลยล่ะ
ครับ
707เลยล่ะ
707 เลยป่ะ
ทวนความฝันอีกแน่ค่ะ
เห็นจักรยานไหม้
โอ
ฝั
สองล้อ
นแต่ตองวด
แม่นครับสองงวด
แล้วก็บ่ฝันอีกว่าพ่อ
บ่ฝันอีกเลย
อืม
ฝันว่าจังไดก็ค่ะ
บาทไอ้ตัว50นี่มันเป็นจังไดมันเป็นคือจังเหลียวๆคือมันเป็นเลียนลุยไหลไหลไหลมากคือจังเอ้า มันสิเป็นเอียงมันสิเป่าเป่าอยู่เลยมันคือกูเอาว่าถึงคือมันกายทีนี้ก็เลยมา
ในฝันบ่
ในฝัน
ฝันอีก
ครับ
ฝันว่า
ในฝันคืนเดียวกันละมันเป็นรวยลายลายมาเลยคือยังเรียนในจอเนี่ย
เออเออ
เขาเลยเห็นห่วย มันก็งามแต่หานี่มัน05ตัวนี้นี่505เลยเป็นยังไงเหรอว่าก็ได้
โอ
มันเลยเลียนรวยรวยสิมันเป็นปรังล่างมันก็ยังเลขหาเลขศูนย์เลขหาสิแม่
้ เออเออ ครับ
ก็เลยพ่อดีตัวนี้มันเป็นเลขหาบตัวนี่คือว่าในใจ
อืม
ต้องเป็นหาบก็เลยว่างสิละ
ล้อก็กลมๆเนาะจักรยาน
ล้อก็กลมๆแต่ว่าจักรยานคันเดียวตัวเก่า ก็เลยเอาเกตใส่เลย
อืม 707กับ505
แม่นครับ
อืมเลขไม่หลายหางนะพ่อเนาะ
พ่อฝันเที่ยเดียวบ่ค่ะ
บ่อะไร ฝันทีเดียว บ่หลายหางจำไหม
งวดที่แล้วถือนี่คือน้ำความฝัน
น้ำความฝันครับ
โอ้ภูมินาเราก็บอกแม่นนะพ่อเนาะ
คันตัวร่องนี่คือจัง507คันไม่เป็นไปได้
507
แม่นตัวคันมันคันว่าเป็น7มันเป็น5 แต่ว่ามันติดบ้าหาเอาอยู่
ครับ ก็แต่ว่าในที่มันเลื่อนเลื่อนเลื่อนเห็นห้าชัดเลยบอกครับพ่อ
แมนครับแมน เห็นหาชัดเลย เนี่ยแหละ
หาตัวร่องตัวใดก็
อืม
ครับ
507
507
มันตัวสีอะไรพ่อที่วิ่งเลขวิ่งเนี่ย
มันเป็นก็อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นมันเรื่อยๆไปมันไปเห็นไหม
เออ
มันจะเป็น ย้อนคือจังงั้นไปเรื่อยห้วย
ครับ
มันแพงบ่แดงแต่ว่ามันแดงแต่ว่ามันก็เข้ารักไอ้ละเบิ่งจ้อง
อื
อืม
มันเห็นมากเห็นไหมมันเลยเรียนยับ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 ไปมันเห็นไหม
ม ครับ
ก็เลยบอกเนี่ย
ตัวร่องตัวใดก็ค่ะ
50 507
507
คือมื้อนี้
ตัวเต็งก็ 707
นัดปล่อยชุด
707
ครับ
3ตัว
ตัวฝันล่างๆก็เอาหามาได้ใน505นี่เป็นตัวร่องของตัวนั้น
มี707
ครับ
505แล้วก็507
ครับ
โอ้มีแค่นี้นะพ่อเนาะ
โค้งสุดท้ายบ่พ่อ
แค่นั้น เขาคงจะตายเลย
คือสิบ่ฝันอีกเนาะ
อืม
เจ็บซี่ก็บอกกับเอาตัวนี้ได้ใส่ให้ไปเลยว่าหัน
ครับ
ทุ่มตัวมาสามตัวพอปล่อยแล้วมันหาไปเลยเนาะ
FC โทรมาก็เอาตัวนี้ให้เขาเลย โอ้
7ใบ
อืม
บวกเข้าไปนี่
ครับ
จักรยานก็เป็น7เนาะ
เฮ้ยเจ้าเลขล่าง
อืม
สร้างส้นกัน เก้าเก้านี่
เฮ้ยล่างก็มีเหรอครับมันเป็นยังไงพ่อ
สร้างส้นกันสร้างไงส้นกัน
ฝันเหรอ99
แมนสร้างไงส้นกันเป็นยังสร้างไงส้นกันหัวจูกันสร้างไงตัว
สร้างก็99แล้วพ่อ
โอ
ฝันตอนใดนี่คือว่าบ่ฝัน
้
ฮะ
ฝันใหม่บ่นี่
มีที่มามีที่มา
ฝันใหม่
ที่มาฝันไหม
อืม
อันฝันจังไดก็ฟังบ่
จะอักเอาใช่ไหมนี่
เออเจ้าเอาชัวบอก
ทัน
โอ้
ดอก
ย
ฟังบ่ทันว่าจังไดก็
สร้างไงส้นกัน
โอ
ฝัน้เมื่อคืนนี่
นี่ครับ
มันเอาหัวจูกัน
หัวส้นกันเลยครับ
ตอนแรกว่าจะอักเอาวะเนี่ยโอ้ นะหลุดออกมาใช่ไหมพ่อ
มันหลุด
โอ
อากว่าได้ดิ FC สิบ่ถือกน้ำ
้
เนี่ยที่ไปยิงอย่างนี้ที่
แล้วไม่ต้องโชว์ก็ได้พ่อนั่นแหละ
เก็บไว้รถเก็บไว้รถโชว์บ่ได้อันนั้น
เก็บไว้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 
นี่ตัวก็ได้เห็นบ่ตัว
แม่นเก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
บ้งบ่พ่อว่งบ่
วงเลย
วงตัวไหนพ่อ
อันล่างกันบักเก่า
ล่าง99เลยป่ะพ่อช้างชนกัน
แม่นแต่ว่าขึ้นเก่าก็ขึ้นบนนั่นตัว มันจริงกันแหละ
อืม
แต่ว่าหามันขี่อยู่ล่างมันชนกันมันต่ำบด
ครับ
นี่เป็นไปได้
เอานั่งลงนะ <laughs> บ่เห็นคนเลยวันนี้ <laughs> สามตัวเด้
99นะครับ สามตัวเน้นๆตัวไหนพ่อ
สามตัวเอาสองใส่ มันสั่งสองตัว
บ่อัน
บ่ ขันเจ้าเก้านั่น เรียนแต่ว่าเป็นล่างแต่ว่าคันว่าสิตีไปคันก็จะมักเล่นก็เอารถใส่สองรถ
อืม
299
แม่นครับ เพราะว่าสร้างสองตัวเลย
เน้นตัว299
แม่นครับแม่นตัวนั้นละ บ่บนกับล่างอะไรกันมาใส่เลย วงเล็บด้วยกัน
อืม
ต่อกันต่อกับเก้าครับ299วงตัวเดียวกันไม่เลย
เขียนไม่เต็มละบาดนี้
299นะครับ
ว่า
ช้างชนกันป่ะพ่อ
สร้างชนกัน
ล่างคือ 99 สามตัวคือ
แมน 299
แล้วก็507
แม่นครับเท่านั้น
อืม
ไม่หลายบ่ต้องเอาไปหลายมาก
โอ้
ครับ
มันได้แค่นั้น
โอ้ ตัวกักไว้บ่นี่299นี่บ่
อืม
ตัวเน้นบ่พ่อ
แม่นครับเน้นตัวเดียวเก้าเก้า มันว่าเป็นดอกโขกมันสร้างไง
อืม
สรุปเนาะค่ะ
สรุปนะครับวันนี้สรุป
สรุปเลย
งวดนี้สั่งอะไรพ่อสั่งก๋วยเตี๋ยวบอกว่า
อ๋อ ว่ายว่าที่สั่งบักช่วยห้างบุญละทากินรถ
เฮ้
<laughs> แต่ก๋วยเตี๋ยวกินรถวะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินรถ
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินทารถเด็ ผู้ได้ซื้อได้แต่ว่า ให้ว่าได้กูคนเด้ออย่าว่าบ่ได้
ตัวไหนละพ่อที่จะสั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เออมันหลายตัวเสียวตัวใดล่ะบัดนี้
นั่นแหละตัววงเล็บไว้ กันมาเก้าเก้าเอาเก้าเก้าตัว มันไม่ให้เท่านั้นเด้
อืม
เลขสามตัวก็ตัดก็ไปมันกับบ่แน่นอนนี่บางที่มันขึ้นบนเนาะ299
ครับอยากได้ชุดสั่งก๋วยเตี๋ยวนะพ่อ
สั่งก๋วยเตี๋ยวกับบัก อะไรบัก
ตัวไหน
707เนี่ย
707
แม่น
ชุดสั่งก๋วยเตี๋ยว
สักก๋วยเตี๋ยว
โอ้มีชุดสั่งก๋วยเตี๋ยวด้วย
ตัวร่องกับ 505นี่
505นี่นะสั่งก๋วยเตี๋ยวนะพ่อเนาะ707กับ 505แล้วล่างแล้วพ่อ
ครับ แม่น ล่างเก้าเก้าไหม
99โอ้มีแค่นี้
มีแค่นั้น
อืม
ขันไม่เป็นล่างเป็นบนเอาสองเข้าไปเพิ่มกันมากเล่นก็เอาว่ามันก็ไม่แน่นอนหรอกให้ว่ามันว่ามันหัวต่ำก็เลยเอาลงล่างเชียว
ครับ
มันชนกันมันต้องต่ำมันสินะ
โอ
แต่ว่าขึ้นบนมันก็ได้เกลือแล้วมันของมันมีหัก
้ ครับ
ห้องรถเนาะ
ให้เอามันมีแค่นั้นแหละตัวให้ พวงที่กันรถเก้าเก้าครับ29นั่น
เอาค่ะ
ไปน้ำกันอาลาด้วยนั่นมักสามตัว
สรุปเนาะพ่อเนาะวันนี้สรุปให้เลยเนาะ
ครับ
707 มันว่า 505
แมนครับ ครับ
แล้วก็299
ครับนั่นละแค่นั้น
เอาจำใน
ถ้ามันบ่เปียงเราขึ้น ผู้ซื้อก็บ่เปียง
ยก
อ๋อ
นั่น
แมนพ่อถูกปะ
แม่นถูกบ่เปียงบ่เปียง20 บาทก็ได้เงินเลยมึน
เออนี่แหละครับผม เอา FC แคปไว้เลยนะครับสรุป
รูปสรุป
สรุป
นะฮะ อืม คือสรุปแล้วนะครับ ชุด 3ตัวของพ่อรัฐนะครับผม
ครับ ครับ
ให้ FC แคปไว้นะครับผมแนวทางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านงวดนี้สร้างหยังทาพ่อ
ครับ สั่งก๋วยเตี๋ยวเลย
สร้างก๋วยเตี๋ยวทาเลย
สั่งก๋วยเตี๋ยวถ่ายเลย
แคนแคน
เผลอๆมาจากบนทั้งล่างนะ
จ้ะเอาลงก่อนก็ได้ค่ะพ่อ
<laughs>
เอาลงก่อนก็ได้ค่ะมา ฝันโค้งสุดท้ายฝันดีคักดีแน่แล้วเนาะค่ะ
ฝันดีคักดีแน่เว้ย
จุดสั่งสร้างหยังเกาะ
สั่งก๋วยเตี๋ยว
บาฟ้าไว้ก็ไม่อยู่อ่ะพ่อนี่
บ่อยู่บ่อยู่แต่เบิ่งจะ
ฮะ ไม่ใช่พ่อ
สร้างไงส้นกัน
ฮะ
ลงเก้าเก้าไปนั่น